โอเคมาครับทุกคนและในวันนี้นะครับผมวันที่ทุกคนนั้นรอคอยก็ได้เดินทางกันมาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กว่าจะมานะครับพูดนับตรงเลยว่าใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับผมแม้กระทั่งตอนที่มันมีก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ไม่เคยมีหรือไม่มีการทำแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของการทำ remodel นะครับเกาะโตเกียวนั่นเองโอ้โห ก็พูดตามตรงเลยนะครับว่าเป็นอัปเดตใหม่ที่ทำการเปลี่ยนเกาะโตเกียวให้มันดูน่าเล่นยิ่งขึ้นแล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับก็เขาก็เพิ่งมาทำมาตอน map ใหม่นี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกับการเอาสิ่งปลูกสร้างต่างๆของ map ใหม่ที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาใส่ใน map เก่าแบบนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ remodel ของเกาะโตเกียวให้เป็นรูปแบบใหม่กันละกันนะครับผมพูดตามนี้ดีกว่านะทุกคนงงไหมก็ทุกคนได้ทราบกันดีนะครับว่าตั้งแต่ที่มันมีก็อตซิลล่าเมื่อก่อนนู้นนะครับผมเกาะต่างๆของ Kaiju universe เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีการปรับเปลี่ยนสักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับการเพิ่มพื้นที่อะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่ารู้สึกว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนโมเดลเลยนะก็เราไปลองดูในเกมดีกว่านะครับว่าในการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมที่เกาะโตเกียวนะย้ำว่าที่เกาะโตเกียวนะครับทุกคนเกาะอื่นเนี่ยน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการปรับเปลี่ยนของไคจู universe ที่เป็นเกาะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการแค่ปรับเปลี่ยนเหมือนกับปรับขนาดอะไรอย่างนี้ไหมนะครับแล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับตามอีเวนต์ตามธีมต่างๆใช่ไหมแล้วก็จะมีทางด้านของอะไรต่างๆนานาให้เราไปค้นหาบ้างนั้นไปทุกคนเดี๋ยวดูในเกมกันดีกว่านะครับที่เกาะโตเกียวนั่นเองนะครับผมมาจังหวะนี้แตนแตนแตนโอ้โห ทุกคนในที่สุดนะครับผมเกาะโตเกียวนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับก็บ่งบอกถึงความเป็นเกาะโตเกียวอย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับมีนี่ด้วยโตเกียวทาวเวอร์นั่นเองโอ้โห พูดตามตรงเลยนะครับว่าคิดถึงตอนที่มีก็อดซิลล่ามากเลยอ่ะนี่ถ้าเอาแบบก็อตเฮเซมายืนตรงนี้นะคือผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับแต่ก็เออเสียดายนะครับผมพูดอะไรก็เสียดายคือพูดอะไรไม่ได้แล้วต้องพูดแค่ว่าเสียดายอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับก็นี่เลยนะครับทุกคนเกาะโตเกียวก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมากๆตามนี้เลยนะครับผมเป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับมีสะพานเชื่อมตรงกลางนะเป็นเมืองทางซ้ายแล้วก็ทางขวาโดยที่ว่าเกาะเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งปลูกสร้างมันเปลี่ยนใหม่แล้วก็มีการจัดอะไรต่างๆนานานะครับผมไม่เหมือนเดิมนะมีการเพิ่มเป็นท่าเรือนะครับมีสนามบินด้วยแล้วก็มีตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นท่าเรือแล้วก็มีบ้านเรือนต่างๆนะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีแหละนะครับโมเดลอะไรต่างๆมันก็สวยกว่าเดิมนะครับเพราะว่าแบบเดิมเนี่ยเป็นตึกง่อยๆธรรมดานะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับแผงไฟฟ้าๆแม่แล้วก็มีรถมีอะไรด้วยนะครับนี่นี่เห็นไหมทุกคนนี่นี่คือตึกในตำนานของพวกเรานะครับตามนี้เลยนะครับก็นี่เห็นไหมฟลอริดานี่ก็คือเมื่อก่อนเล็กกว่านี้เยอะมากนะครับอันนี้คือใหญ่กว่านี้ไม่ใช่สิอันนี้คือใหญ่กว่าเมื่อก่อนนะครับนี่ฟลอริดานะครับเป็นประมาณนี้นี่คือเวอร์ชันเก่าทุกคนเห็นไหมเวอร์ชันเก่านะครับก็จะเป็นสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ก็คือเป็น ตึกที่มีลักษณะ detail ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวไปดูซิว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ละตึกแต่ละตึกว่ามันจะดูแบบเออ work แค่ไหนรายละเอียดดีสักแค่ไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกันมาฝั่งเกาะโตเกียวทาวเวอร์เลยนะครับผมอ่ะลงไปจังหวะนี้ผมขออนุญาตใช้ free cam เลยก็แล้วกันมาดูกันซิว่าในเมืองเป็นยังไงนี่โอ้โห อะไรล่ะครับเนี่ยพูดตามตรงเลยนะครับว่าที่ถนนแบบว่าเฮ้ยเสียดายว่ะทุกคนไม่มีรถสักคันหนึ่งเลยเฮ้ยมีแต่ถนนนะครับแล้วก็ตึกก็จะเปลี่ยนไปตามนี้เลยนะครับผมก็น่าจะยกมาจาก map ใหม่ของตัวเกมนั่นแหละซึ่ง map ใหม่ตัวเกมมันก็ไม่ค่อยรับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็นี่เลยครับแต่ตันไตโอ้โหมุมนี้สวยจัดทุกคนดูดิโคตรสวยเลยครับผมนี่ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยครับโตเกียวทาวเวอร์นี่โอ้โหมุมนี้สวยจริงว่ะทุกคนมุมนี้แบบสวยมากนี่ดูถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยสาม สอง หนึ่งแชร์อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของโตเกียวทาวเวอร์นะครับหอคอยโตเกียวแล้วก็มีเป็นตึกราวบ้านช่องเออต้องเรียกว่าตึกราวบ้านช่องใช่ไหมเออของเกาะโตเกียวตามนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมจุดเด่นโกโตเกียวทาวเวอร์มีลักษณะประมาณนี้เลยเอ้ยดูดีนะดูเท่นะครับแล้วก็ดูแบบเออมีการเล่นเขาเรียกนะมีการแบบลงรายละเอียดทุกคนดูดิมีเป็นรั้วมีเป็นอะไรด้วยเว้ยเฮ้ยผมคิดว่าในเกาะนี้เนี่ยมันน่าจะมีแบบพวกอีสเตอร์อง Easter egg อะไรอย่างนี้ด้วยแหละนะครับแต่ว่าเราน่าจะต้องไปค้นหากันนะครับใครที่รู้อะไรก็สามารถมาบอกกันได้เลยนะครับนี่โตเกียวทาวเวอร์นะครับมีไฟตรงนี้ด้วยอ่ายอดตรงนี้มีไฟนะครับแต่ก็ตรงอื่นไม่มีเหรอวะมีแค่ยอดนะแล้วก็มีจานดาวเทียมอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับผมจะมีทางด้านของนี่นะครับผมจำได้ไหมทุกคนนี่ภาพ teaser เมื่อปีที่แล้วมั้งหรือว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับโคตรนานเลยนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่รูปปั้นสิเป็นโมเดลของรถถังนะครับรถยิงขีปนาวุธนั่นเองนะครับหรือว่ายิงนิวเคลียร์ก็ไม่รู้แหละนะครับก็ที่เคยมีเป็นภาพ teaser มาเมื่อนานมาแล้วนะครับก็จอดเคียงคู่ข้างกับทางด้านของโตเกียวทาวเวอร์นั่นเองโหดูดิสวยจริงนะไม่ได้สวยเล่นนะครับแล้วก็ตรงอื่นนะครับทุกคนก็จะเป็นเมืองแบบนี้เลยนะเป็นตึกทั่วไปธรรมดาเนาะนะแล้วก็จะมีเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยนะรถก็ไม่มีนะครับเสียดายมากนี่ประมาณนี้แล้วก็น่าจะสามารถที่จะพังได้เหมือนเดิมอ่าพังได้ก็พังตีทุบๆไปอย่างนี้นะครับแล้วก็โตเกียวทาวเวอร์ก็สามารถพังได้ชวบนี่ทุบไปครับชวบ เวลาทุบเสร็จนะครับผมมันก็จะหักลงมาแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าพังพินาศเลยนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของสนามบินนั่นเองนี่ดูดีนะครับเนี่ยสนามบินมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเป็นสนามบินโตเกียวนะดูแล้วแบบนึกถึงก็อตซิลล่าปะทะเดสตรอยามากเลยนะครับที่แบบสู้กันในสนามบินเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ย detail ดีจัดทำเป็นเล่นไปดูดิทุกคนเนี่ยนี่ถ้ามีก็อตเฮเซหรือเบิร์นดิ้งยืนตรงนี้นะโอ้โหจะเป็นอะไรที่แบบเฟอร์แบบเขาเรียกนะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับไม่เป็นไรเนาะอ่าในนี้มีอะไรไหมในตึกโอ้โหในตึกก็มีรายละเอียดนะครับผมนิดๆน้อยๆนะครับตามนี้เลยอ่ามีเป็นอะไรไม่รู้นะครับเป็นเอ้ยน่าจะมีที่นั่งนะไม่มีนะครับแล้วก็มีเครื่องบินตรงนี้ดูสิเครื่องบินมีที่นั่งหรือเปล่าอ่าเครื่องบินเปล่าๆนะครับแล้วก็นี่จะเป็นอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นโรงเก็บเครื่องบินเนาะในนี้มีเครื่องบินไหมอ่าไม่มีนะครับมีตรงนี้หนึ่งลำสองลำสามลำสี่ลำห้าลำ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ไหนรันเวย์วะไม่มีรันเวย์แล้วเนี่ยเอ้าหรือว่าตรงนี้คือรันเวย์ทุกคนแค่นี้เองเหรออะไรเนี่ยการออกแบบนะครับผมรันเวย์ไม่มีว่ะมันน่าจะแบบใส่รันเวย์ตรงนี้มาสักหน่อยก็โอเคนะนี่รันเวย์แค่นี้เองเหรอมันมันดูไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีเป็นหอบังคับการตรงนี้นะครับผมนี่บังคับการได้เลยนะครับข้างในอ่าตามนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางด้านของท่าเรือนั่นเองนี่ท่าเรือมีรถด้วยนะครับรถอะไรทำไมรถมันแบนอย่างเงี้ยเอ้าเฮ้ยมีรถแล้วนะครับแต่ว่ารถแบนคือยังไงวะเนี่ยรถแบนรถสิบล้อนะครับแบนเฉยเลยนะครับแล้วก็นี่คือท่าเรือโอ้โหทุกคนนึกภาพดิเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แบบโอ้โหมีก็เดินขึ้นมามีเอบิล่าเดินขึ้นมานะครับผมโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยเนี่ยถ้าเชิญโนเดินขึ้นมาจากมุมนี้นะจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับผมนะเออเฮ้ยพูดแล้วเสียดายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเหมือนกันนะครับดูดีนะครับมีตู้คอนเทนเนอร์อะไรต่างๆนานานะโอเคสวยอยู่นะครับไม่ได้ดูแย่ไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นตึกเหมือนกันอ่าคล้ายๆกันนะครับก็จะมีเป็นบ้านช่องตรงนี้ด้วยนะครับผมว่าไม่แน่ใจนะว่าแบบมันจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าทุกคนก็สามารถลองไปดูๆกันได้นะครับแล้วก็ทำไมมันติดอย่างนี้วะโอเคเรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้เออนี่ไงสิ่งที่เพิ่มมาทุกคนตรงนี้เป็นท่าเรืออีกที่หนึ่งนะครับเนี่ยอ่าเป็นท่าเรือนะครับแล้วก็มีเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นที่เก็บของที่อะไรก็ว่าไปนะครับเออสวยว่ะน่าจะมีเรือตรงนี้จอดสักลำนะผมว่าเท่เลยมันไม่มีว่ะแล้วก็นี่คือกำแพงอะไรเนี่ยกำแพงแบบเออกำแพงกันเอาไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นเออเอานี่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 ที่เขาเรียกว่าอะไรวะที่ที่เข้า อ่าท่าเรือแล้วกันนะครับผมชั่งน้ำหนักอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเมืองนะครับเมืองทั่วไปของเกาะโตเกียวนั่นเองก็ถือว่าทำมาได้ดีทุกคนดูสวยดูอะไรนะครับดูดีกว่าเดิมแหละพูดตามตรงนะครับแต่ก็มันก็ยังขาดอะไรไปบางอย่างนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือโหอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอะไรเนี่ยทุกคนตรงนี้ตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเนินๆปกติป่ะแล้วก็นี่คืออย่างนี้คือมันน่าขึ้นยากกว่าเดิมมะเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรข้างในทุกคนดูดิเข้าไปได้ป่ะเอออ๋อไม่ไม่ได้นะทุกคนข้างในกลวงไม่ใช่ข้างในกลวงข้างในเป็นก้อนหินเฉยๆนะครับเฮ้ยดูแบบเหมือนกับมันสร้างทับอะไรเหมือนกับจะเป็นฐานบัญชาการอะไรข้างในก็ไม่รู้นะ เออแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าว่าแล้วก็ตรงนี้ก็คือมีพื้นที่เมืองเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้ำถ้ำในตำนานของพวกเรานี่โอ้โหดูนะโอ้โหสวยจัดดูแต่นี่เข้าสู่เมืองใหม่นี่ธรรมดาที่ไหนล่ะครับเนี่ยแล้วก็นี่คือไคจูของเรานะครับเตอร์กี้โรแดนนะวันนี้เอาเตอร์กี้โรแดนมาเพราะว่าจะได้มาบินดูกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็นทางด้านของท้องถนนนะครับแล้วก็เป็นตึกทั่วไปตรงนี้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็ขนาดเกาะก็ดูใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่ารู้สึกว่ามันจะมีเป็นถ้ำใต้เกาะด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับทุกคนไม่แน่ใจว่าทางเข้าอยู่ไหนหรืออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นใครที่ดูก็สามารถบอกกันได้นะครับผมยังหาไม่เจอหรือว่าผมหาไม่ถูกก็ไม่รู้แหละนะครับก็ลองว่ายน้ำหาดูก็แล้วกันรู้สึกว่าจะมีถ้ำนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าตรงอื่นนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นทางด้านของสะพานนะครับผมสะพานหู สะพาน detail ละเอียดดีจัดนี่ทำเป็นเล่นไปสะพานสวยเว้ยเฮ้ยสวยจริงนะครับสะพานนี้อ่ามีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างล่างในน้ำก็รู้สึกว่าจะลึกขึ้นตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าใครจำได้นะครับจะมีเป็นรูของวูดอนปะที่เป็นอะไรตรงเนี้ยที่เป็นทางเข้าประตูมิติอ่ะน่าจะถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าข้างใต้เกาะเนี่ยมันน่าจะยังมีไอ้พวกเขาเรียกนะไอ้อุโมงค์ใต้น้ำยังหลงเหลืออยู่นะผมว่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะรู้สึกว่ามันยังมีอยู่นะมันยังไม่หายไปไหนอ่ะแต่ว่าเราต้องเอ่อเราต้องหาดูดีๆนะครับเดี๋ยวลองลองผมลองมุดมุดดูแล้วกันเผื่อจะเจอเออนี่ไงนี่ไงทุกคนเห็นไหมข้างล่างนะครับยังมีเป็นโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยข้างล่างมีเป็นรูเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่สามารถเข้าไปเป็นเขาวงกตอะไรได้เลยนะครับตามนี้แต่ว่าทางเข้าอยู่ไหนก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยแล้วก็โอ้โหมีเป็นทางเชื่อมเยอะแยะเลยแล้วก็อะไรวะนั่นน่ะเขาเรียกว่าสิ่งปลูกสร้างใต้ทะเลลึกเหรอหรือยังไงนะครับนี่คือข้างใต้ทะเลนะครับมีประมาณนี้เออหรือทางเข้าอยู่ไหนวะมีเปล่าวะตรงนี้ก็ดูลึกขึ้นนะครับแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่รูอะไรรูอะไรจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตรงนี้มีรูด้วยว่ะรูอะไรกันไปดูสิมันคือรูอะไร หรือว่ารูเยิบ love you เฮ้ยไม่ใช่โอเคมาซ่อนซ่อนกล้องก่อนนะครับแล้วก็ free cam มาต่ออยู่ไหนอยู่ในช่องนี้ทุกคนมันคือรูอะไรวะมีไฟด้วยเฮ้ยแต่แตนข้างในคืออะไรเนี่ย Easter egg เหรอมีเป็นถ้ำหรืออะไรวะเนี่ย เข้าไปแล้วมืดด้วยประเด็นเฮ้ยเฮ้ยเข้าได้ว่ะเฮ้ยเข้าได้แต่ว่าข้างในไม่รู้มันคืออะไรผมผมไม่สามารถจะอธิบายและบอกได้นะครับว่ามันคืออะไรวะเออมันไม่มีตัวละครตัวเล็กๆแล้วอะแบบเขาเรียกอะไรไม่มีเกโซล่าแล้วมันเข้าไปไม่ได้อะเอ้ยมันเข้าได้วะมันจะมีตัวอะไรเข้าไปได้เปล่าวะผมว่าไม่น่าได้นะรูมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ เออมีรูตรงนี้ด้วยทุกคนแมนด้าเข้าได้เปล่าวะแมนด้าน่าจะเข้าไม่ได้นะครับก็ลองไปสำรวจกันดูได้แล้วก็ตรงขอบขอบนี่มีอะไรปะถ้ำมีถ้ำไหมรู้สึกว่าจะมีถ้ำปะไม่แน่ใจอ่ะใครที่รู้ก็นะเห็นที่บอกว่าบอกกันได้เลย ตรงนี้มีท่าเรือแล้วก็เราสามารถมุดดูได้ปะวะหรือว่ามุดดูได้เราลองดูก่อนดิเผื่อจะมุดดูข้างในได้ว่ามีอะไรปึ๊บอ่ะนี่ไงนี่ไงปึ๊บปึ๊บนิดหน่อยอ่าเห็นไหมข้างล่างข้างล่างก็คือมีเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยเห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นนิดๆหน่อยๆอ่ะตามนั้นอ่ะลงมาก่อนปึ๊บอ่ะลงมาก่อนโอเคกด Caps Lock ไม่ใช่ free cam ปึ๊บ ดูซิใต้เกาะ ปึ๊บนี่โอ้โหทุกคนก็นี่เลยนะครับผมใต้เกาะมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับก็ไปสำรวจกันดูได้เลยนะมี Easter egg ปะมีแบบก็อตซิลล่าอยู่ใต้ทะเลอะไรอย่างงี้หน่อยไหมเออถ้ามีนิดนึงก็โอเคนะแบบอย่างน้อยก็หลบๆซ่อนๆอยู่ใน map อะไรอย่างงี้ให้เราให้หายคิดถึงนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ map ใหม่นะครับผมของเกาะโตเกียวในเกม Roblox แมพไคจู universe นั่นเองนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็คงจะฝากเท่านี้แล้วยังไงก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขาดเหลืออะไรก็ต้องขออภัยทุกคนมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ